สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ วัชระหนุ่มสุขนะครับ วันนี้ก็ได้พูดเรื่อง งานที่ลูกสาวหล้าลำละครที่จะรับ ในวันที่ 28 นะครับนะ กินรีทองคำนะครับ อันนี้คือ <coughs> จะ คือไม่มีความสามารถพอก็ไม่สามารถที่จะได้รางวัลนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกสาวหล้าลำละครนำเด้อ แล้วก็แม่นกน้อยก็จะได้รับเช่นกันนะครับ รับรางวัลกินรี เหมือนกันนะครับ ด้าน วัฒนธรรม นะครับ ก็จะมีหลายท่านนะครับ วันที่ 28 ก็จะมีหลายๆ วง หลายๆ <coughs> หลายๆ ท่าน ที่เป็นศิลปิน นักแสดง เป็นนักเรียน ต่างๆ ก็จะมารับรางวัลวันที่ 28 กัน เยอะมากครับ เยอะประมาณ 20 ถึง 30 กว่ารางวัลนี่แหละครับ เพราะ ครั้งงานนี้จะไปจัด วันที่ 28 ตรงกับวันพฤหัสนะครับ พฤหัสบดี เวลา 17 นาฬิกา นะครับ พื้นที่ก็ สถานี สโมสร ตำรวจนะครับ สโมสร นะครับ ก็ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกสู่ทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวหล้าลำละครเด้อครับ วันที่ 28 นี้ใกล้จะถึงแล้วครับ อีก 20 วันครับ อีก 20 วัน ก็วันที่ 18 นี้ก็อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อบัตรกลุ่มปิด เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ ลูกสาวหล้าลำละคร แล้วก็ แม่นกน้อยอุไรพร แล้วก็ ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ วันที่ 18 นี้นะครับ ตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับลูกสาว ของเฮานำเด้อครับ ฝาก แล้วก็ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ นั่นแหละครับ เราก็ต้องไปเดินทางไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ พลังบวกครับ พลังบวก FC พลังบวกของเราทุกๆ คนนะครับ ที่ เป็น FC สาวล่าลำนครเนาะแล้วก็เป็น FC ของวัชระด้วย ก็หลายๆท่านนะครับ FC ทุกคนทั่วโลกเลยนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อบัตรกลุ่มปิด พลังบวกความม่วนนะครับทักเข้าไปที่เพจพลังบวกความม่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ ศิลปินของเรา วัชระด้วยนะครับ <laughs> อันไหนที่มันไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปครับเรารับแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่จะเข้ามา ภายในจิตใจของคนเราเนาะ ถ้ามันไม่ดีเราก็จะไปรับมันครับ รับแต่สิ่งดีๆครับ สร้างสรรค์สิ่งแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับ วัชระก็ ไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับวัชระหนุ่มโสด ก็คลิปนี้ขอลงเพียงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ วัชระนันเดอร์ครับขอบคุณมากครับ